สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมามิจิ๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้จะไปหาจิ้งหรีดกันค่ะที่สวนหลังบ้านไปดูกันค่ะ ว่าจะหาเจอไหม หลังจากที่เราไปขุดหาจิ้งหรีดกันมาแล้วนะคะ เราก็ไปหาซื้อจากนักขุดมืออาชีพที่ตลาดกันดีกว่าค่ะ ก็ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เอามาล้างทำความสะอาดเด็ดปีกอะไรออกให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เครื่องสมุนไพรของเรามีดังนี้นะคะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง แล้วก็กระเทียมค่ะ จากนั้นก็นำทุกอย่างมาปั่นรวมกันนะคะ ปั่นหยาบก็พอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็มาทอดจิ้งหรีดกันก่อนเลยค่ะ ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ น้ำมันที่เหลือก็เอามาผัดเครื่องสมุนไพรเราต่อเลยค่ะ ผัดต่อจนกรอบจนได้สีประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำทุกอย่างมาผัดให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ มันก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันเสร็จค่ะ จิ้งหรีดคั่วสมุนไพรของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ปกติเป็นคนไม่ทำกับข้าวเอง แต่เมนูนี้ก็ทำไม่ยากเลยนะคะ เอาไปลองทำกันดูนะคะสำหรับใครที่มีสูตรเด็ดอื่นๆ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ มาลองชิมกันเลยค่ะ